ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางสำรวจกันแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่สำรวจก็คือแหล่งท่องเที่ยวเขาพายดำ ซึ่งพวกเราก็ได้เดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์ จากนี้ประมาณ สองกิโลเมตรก็จะถึงแล้วค่ะ เส้นทางที่ไปก็มีทิวทัศน์ต้นไม้มากมาย แล้วก็ประกอบด้วยบ้านของผู้คนอำเภอศรีชล ซึ่งอยู่ห่างกันเป็นระยะระยะ ตอนนี้ก็กำลังมองหาทะเลอยู่ค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะสวยและงดงามมากขนาดไหน
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราได้รับมอบหมายให้มาสำรวจระบบนิเวศชายทะเล ซึ่งตอนนี้กลุ่มของพวกเราอยู่ที่ณอุทยานแห่งชาติเขาพลายดำซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มพวกเรานะคะ ดิฉันนางสาวนุชรีทองมางพระเลขที่ ยี่สิบสอง
ดิฉันนางสาวสุธิดาชูราชค่ะ เลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ
นางสาวเพ็ญซอนสอนศิลป์เลขที่สาม
นายพงศธรเจ้าเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์เป็นอุปันเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนวิเศษราชค่ะ เลขที่สิบห้าค่ะ
รู้จักสมาชิกในกลุ่มไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็ไปทำการสำรวจกันเลยค่ะ
ไม่ปัญหาใครผ่าน
ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะมาทำการวัดอุณหภูมิระดับผิวน้ำกันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ เริ่มวัดเลยนะคะ ค่ะ ระดับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศานะคะ
โมงสี่สิบห้านาทีเรากำลังวัดอุณหภูมิในระดับน้ำ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ
จะขึ้นไปก่อนนะ
เอาขึ้นมา
ค่ะวัดอุณหภูมิได้ สามสิบ
เอาขึ้นเอาขึ้น
ตัวอย่างน้ำทะเลของที่นี่นะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเป็นการวัดค่า พี เอช ของระดับผิวน้ำค่ะ ค่าระดับ พี เอช ของระดับผิวน้ำนะคะ มีค่าเป็นกลางค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นการเอาน้ำจากระดับ ยี่สิบเซนติเมตรมาวัดค่า พี เอช ค่ะ ระดับน้ำ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ น้ำมีค่าเป็นกลางค่ะ
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ ตอนเธอขับรถ ฉันกลัวเธอจะเหงา ถนนก็ยังอีกยาว จะปล่อยเธอเหงาไปคนเดียวได้ไง ความรักก็เหมือนขับรถ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพิญญาอร
ต้องมีจุดหมายปลายทางในใจ
ศิริการค่ะเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ดิฉันสำรวจระบบนิเวศในสวนมังคุดค่ะ
แต่สำคัญกว่าสิ่งไหน เธอควรจะมีใครเคียงข้างกัน จะได้ลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไหวหวั่น เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
สำหรับวันนี้นะคะจากที่พวกเราได้สำรวจมานะคะ
ของเธอแค่เพียงคนเดียว
พวกกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการสำรวจเพียงแค่นี้ค่ะ
แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้
และพวกเราก็หวังว่าสิ่งที่พวกเรานำมาเสนอนี้
ใคร
สามารถเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยพอสมควรค่ะ
วันไหนที่เธอขับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รถ แล้วเจอทางโค้ง
บ๊ายบายค่ะ
จนเปลี่ยวใจ ขอให้มองที่ฉัน แล้วเธอจะยิ้มได้ในทันใด เจอแดดลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนน